ดูหน้าทุกวันจุ๋มวันนี้เข้าที่แล้ว ซึ่งเราเฉยๆไง
อืม
เออ คือเราก็เราทำตัวปกติ
เคสของพี่จุ๋มเนี่ยเป็นกระบวนการที่เราอ่ะสร้างการบาดเจ็บเล็กๆ แล้วใช้ตัวไหมที่เป็นตัวบำรุงผิวสร้างคอลลาเจนมาช่วยเสริม อันนี้ก็ถือว่าได้ผลดีมากๆนะครับ คือพอมีกระบวนการที่เซลล์ของเราอ่ะมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มันก็เลยทำให้ฝ้าหายไปด้วย พร้อมกับยกกระชับหน้าไปในขั้นตอนเดียว ใช้งบครั้งเดียวซื้อหนึ่งได้หลายขั้นตอน หมอเลยรู้สึกมีความสุขกับการทำงานด้านนี้มากเลย เรายังสามารถใช้เซลล์ซ่อมเซลล์ไปได้อีกหลายขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ใช้แล้วได้ผลดีเลยคือเราใช้สเต็มเซลล์ของเด็กทารกควบคู่กับฮอร์โมนของเด็กทารกฉีดแล้วก็มีงานวิจัยเลยว่าฝ้าดีขึ้นชัดเจน ภายในเวลา สาม เดือน พี อาร์ พี เป็นการใช้เกล็ดเลือดนะครับ แล้วเกล็ดเลือดเราอ่ะจะเป็นตัวที่อุดมไปด้วย growth factor ที่ไปเรียกสเต็มเซลล์มาซ่อมผิว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีวัตถุดิบในการซ่อมมากกว่านั้น เราก็ใช้เซลล์ผิวของเด็กทารกช่วยไปเพิ่มพลังในการซ่อมแซม จะใช้คู่กันครับ คือ พี อาร์ พี เนี่ยเป็นตัวเรียกสเต็มเซลล์แล้วก็ใส่สเต็มเซลล์เข้าไปซ่อมบำรุง